สวัสดีลูกๆ อยู่กับเกม Minecraft อีกรอบแล้ว วันนี้เราพ่อก็จะมาสอนเอ้ยพ่อก็จะมารีวิวห้วย รีวิวเซิร์ฟเวอร์ไอ้ Windcraft นั่นเอง สวัสดีครับกับเกม Minecraft นะครับ อยู่กับผม GMK ลบบัง TH นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้ผมถ่ายไปรีวิวเซิร์ฟแม่งจบแล้ว แล้ววันนี้พอจะคัดเสร็จปุ๊บไฟแม่งเสือกตกแล้วไฟวิดีโอเสือกเล่นไม่ได้ด้วย โอ้กูเซ็งหมดเลย ไม่เป็นไรครับ เราก็มารีวิวกันต่อกันใหม่ได้นะครับ กับ Windcraft ซึ่งผมรู้หมดแล้วผมก็จะหมดอารมณ์ในการรีวิวในทันที เพราะว่าผมรีวิวอะไรไปหมดแล้ว โอ้ยเซ็งเว้ย มีการบอกจุดเด่นจัดเด่น เอ้าจัดเด่นมึงพิมพ์ผิดใช่ไหมนี่ จุดเด่นในเรื่อง Economy แล้วก็มีคำสั่งยศที่สามารถของวินนี่ก็คือ ใส่คำสั่งอะไรได้บ้าง โอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟนี้กันอย่างที่บอกไปกูจะบอกซ้ำสองรอบทำไม โอ้เสือกกระตุกอีก เฮ้ย จริงๆแล้วมัน lag เพราะว่า map มันใหญ่ครับ ถ้าลอง teleport ไปแถวไอ้บ้านผมที่สร้างไว้นี่มันจะไม่ lag เลย อันนี้ก็จะเป็นที่ขายprotect ทั้งหลายนะครับ ซึ่งมาตราเงินที่ใช้นี่ก็คือ win แต่มันเป็นตัว B มันจะบอกเขียนราคาไว้อยู่แถว เท่าไหร่วะ เมื่อกี้กูยังเห็น map นี่กูหลอนแล้วเนี่ย ตรงนี้ไง เนี่ย warp to protect อะไรทั้งหลาย เฮ้ยไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่แล้วแม่งกูเมาแล้วแบบเนี้ย แม่งเซ็งเลยอ่ะ แม่งไฟดับทำตีอะไรมึงจะดับทำไม โอเคช่างมัน ตรงนี้ก็จะเป็นมาตราเงินทั้งหลายที่เติมเข้าไปแล้วได้เท่าไหร่ ก็คือไม่ต้องถามมากครับ500ก็คือ50ทูก็คูณ500ก็จะได้จำนวนเงินนี้ เฮ้ยไอ้ไม่แน่เสมอไปว่ะ มันอาจจะได้จำนวนเยอะเงินเยอะกว่านี้ก็เป็นได้ พิมพ์คำสั่งมันนี่แล้วเติมเงินยังไงเนี่ย ตรงนี้เปิดของไม่ได้เอาละ เราจะลอง ไปดูรอบๆนี้เสียซะก่อนนี่คือร้านแอดมินเอ้ย หลีกหน่อยนาย ไม่หลีกใช่ไหม มึงไม่หลีกใช่ไหม เสือกพักไปได้ด้วย ร้านแอดมินช็อปแล้วกัน ขายยาพืช มึงช่วยออกไปก่อนได้ไหม คำเตือน คำเตือนอะไร เฮ้ยเดี๋ยว มันเขียนคำเตือนไว้ด้วยเหรอ เฮ้ย อุ้ย ดีเจนุบเฮ้ย เมื่อกี้กูได้ปลา ไอ้เหี้ยไม่ขาดเสร็จกู ให้ปลากูมาฟรีด้วย โอเคเราก็ถึงสถานที่ขายยาแล้วโอเคประตูเราสามารถเปิดปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นเอาไป เลสโตนอะไรประมาณนี้ พืชทั้งหลายเครื่องผสมยาโอเคออกจากตรงนี้ มีอะไรอีกเนี่ย ไม่มีแล้วนี่หว่ามันทำเป็นทิวเฉยๆทิวทัศน์ก็ออกแบบแมปมาด้วยดีนะ เจ้าของเซิร์ฟนี้ก็คาดว่าอาจจะเป็นของ cCraftedStudio นะครับ ถ้าชื่อผิดก็ขออภัยด้วยเมื่อกี้ไม่ได้อ่านสคริปต์อะไรมาเลยผมรีวิวสดๆเลย ตามใจที่ต้องการตรงนี้มันอะไรเนี่ยเป็นหอคอยดูดาวหรือไงเนี่ย เราลองขึ้นไปดูกันดีกว่า ถ้าคุณได้มีโอกาสมาดูตอนผมรีวิวใครคลิปนั้นนะแม่งจะหามากเพราะว่าผมตก โลกนี่บ่อยมากเอ้า ไม่มีต่อแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยกลับสปอลกลับสปาวไอ้เหี้ย โอเค 3 2 1 ชุบ เราก็กลับมาสู่ จุดสปาวแล้วอันนี้ก็คือว่าไป PVP นะครับแม่งเมื่อกี้ไฟดับแม่งเซ็งเลยกูถ่ายมาอย่างยาวนานแม่งตั้ง20กว่านาทีมึงเสือกไฟดับทีหนึ่งกูเล่นคลิปอะไรไม่ได้เลย สร้างบ้านร้านขายยศไอเทม รถร้านกรุ๊ปเข้าไปดูหน่อย นี่คือ บินคูดอะไร เติมเงินที่กดปุ่มโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า เอาละ ก็จะเป็นทิวทัศน์อีกที่หนึ่งนะครับโอเคเราไม่แนะนำอะไรตรงนี้แล้วเราจะไปนั้นกันเลยดีกว่า ทั้งแมปนี้เป็น เมืองเกาะลอยฟ้านะครับเพราะว่า มันเป็น ทั้งเกาะเลยเป็นเกาะลอยฟ้าทั้งหมดครับด้านล่างเนี่ยถ้าตกลงไปก็คือขี้แตกแน่นอนครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ที่จุดนี้กันนะครับจุดไปสร้างบ้านนะครับตัวนี้มันก็จะเป็น East สร้างบ้านในทุ่งหญ้า เอ้ย ตะวันออกเอาไอ้เหี้ยแล้วนี่มัน ไบโอมอ่ะโอ้ชีวิตแม่งกูตืบแล้วอันนี้ก็จะเป็น อันนี้มัน อันนี้ก็จะเป็นโซนหาของนะครับก็อย่างเช่น สำหรับหาของเท่านั้นสำหรับหาของจะรีทุกๆ1เดือนห้ามสร้างบ้านห้ามวางโปรเทค โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่า biome ทะเลทราย ป่าหิมะ แล้วก็ไอ ป่าปกติ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมอนเกิดนั่นเอง เอาละเราจะลอง ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเราจะพาไปบ้านที่ผมสร้างไว้นะ เห็นไหมมาตรงนี้แม่งไม่แหลกเลย แล้วบ้านกูนั่นไงบ้านผมอยู่ตรงนั้นอ่ะ ประตูตั้งเอาไว้ตรงนั้นอ่ะ วางโปรไว้แล้วไม่มีใครทุบแน่นอน แน่นอนแน่นอน ต่อไปก็เป็นการกระโดดที่เสียวที่สุดได้ ตกอีก เฮ้ยอ๋อขึ้นมา ได้ปลาฟรีด้วยจ้ะ เวลาเดินตรงนี้ก็กดชิปไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเรานะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อโปรมาไว้ตรงนี้เลย เป็น ใครวางก็ตาม เอ้ย มึงจะกระตุกอะไรนักหนา แล้วยุงแม่งเสือกกัดด้วยนะ เฮ้ย พ่อโมโหแล้วเจ้าพ่อมันเฮ้ย เดี๋ยว บ้านกูล่ะ อ่ะ อยู่ด้านบน <laughs> แล้วกูลงมาด้านล่างทำเตี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มา แม่งเซ็งเลยอะ โอเค สิ่งที่เขาให้มาอย่างแรกก็คือ ฮะ ก็จะเป็นเกราะ ของหิน ยกเว้นไอตัวไหนนะ ไอตัวพลั่วนี่เขาจะไม่แถมมาให้ แล้วก็ไอธนู ตัวสีเหลืองนี่ก็คือ แล้ว ก็คือของที่เราได้มาจากนั้นนะครับ เนี่ย แอโร่ ส่วนที่เหลือพวกเนี้ย ที่ไม่ใช่อักษรสีเหลืองก็คือกูหามาเองหมด ส่วนตัวนี้ก็คือโปรนะครับ อันนี้คือโปรเทค เอ้ย จะทิ้งโคทำไมเนี่ย ส่วนที่แถมมาอีกก็เป็น Ender Pearl อันนี้ก็เป็นวิธีเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาอ่านดูสิครับ เมื่อกี้ผมคลิปที่เราผมโยนทิ้งเลย แนว Windcraft Colo 24 แนว Survival เกาะลอยฟ้า เน้นสังคมเศรษฐกิจ สร้างเซิร์ฟโดย cCraftedStudio และสยามสตูดิโอ วิธีการเล่น อ่านต่อ เรือก่อน <laughs> แนะนำการเล่น ควรหาที่สร้างบ้านก่อนแล้วค่อยเริ่มสร้าง ฐานะขึ้นมาโดยการทำฟาร์มขายของล่ามอนตกป่า ซึ่งเป็นวิธีสร้างฐานะได้ คำสั่งในเกม ยศวินก็คือยศที่เราเป็นอยู่ก็คือ member นี่แหละ สามารถ spawn กับเมือง set home home TPA money และอื่นๆ help แล้วก็มียศ VIP ก็จะเป็น Windmill Windcruise warp ต่างๆ warp shop อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ศูนย์กลาง warp ก็ warp warp <laughs> <laughs> วิธีไปสร้างบ้านเข้าประตูวาร์ปพิมพ์วาร์ปวาร์ปเอา เข้าประตูวาร์ปหรือไม่ก็พิมพ์วาร์ปวาร์ปไปเลือกประตูที่จะไปวิธีหาเงินมีหลายอย่างทำฟาร์มล่ามอนขายของเติมเงินดูเงินกดทับ money โอนเงิน money pay จากนั้น PS อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเติมเงินทั้งหลาย นี่ครับ มี7หน้า อ่านทีนึงกูคือกู stun เลยอ่ะโอเคครับ นี่แหละครับคือเซิร์ฟของไอ เซิร์ฟของ windcraft นะครับก็เป็นเกาะลอยฟ้าใครสนใจก็ IP ด้านล่างนี้เลย IP แม่งยากาฮามาชิเลย X27 นี่ ตอนแรกผมก็เข้าใจเฮ้ยมึงฮามาชิหรือเปล่าแต่ไปดูอีกทีเอ้า colo 24 colo 24ไอใช้ IP อ่ะสร้างเซิร์ฟโดยที่ไม่ต้องใช้ฮามาชิก็แบบที่ผมเคยสอนไว้ใน channel เก่านั่นแหละ วิธีสร้างเซิร์ฟ5คนขึ้นนี่รู้สึกจะไม่ค่อยมีใครสนใจเลยจะสนแต่เวอร์ชันมากกว่า คือตัวไอ้ถ้าใช้ฮามาชิก็คือทำไมถามผมทำไม พ่อไม่ใช้ฮามาชิทำไมเจไม่ใช้ฮามาชิทำไมพี่ไม่ใช้ฮามาชิ GM เคโรบาบันทำไมถึงไม่เปิดเซิร์ฟด้วยฮามาชิ ข้อหนึ่งก็คือหนึ่งมันจำกัดไอ้คนเล่นนี่ได้แค่5คนแต่ถ้าเปิดแบบ IP แบบไอ้ gateway ไปเลยเนี่ยมันจะเปิดได้เยอะอยู่ แต่เน็ตเราก็อาจจะกระตุกได้โอเคเราจะกลับ spawn หรือ spawn ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับ โอ้ได้ปลาดิบมาฟรีดิเข้าใจดีให้เราในเดียทุยเราไปโดมาเอง PVP สำหรับสนามฆ่า player โอกาสการ drop หัว 20-30% โอเคเราจะวิ่งเข้าไปเอ้าเฮ้ย อันนี้สนาม PVP มึงเหรอเนี่ย ทำไม มันดูไม่เหมือนเลยนะ รู้สึกว่าพวกเจ้าเฮ้ยเหมือนอยู่ อันนี้มัน map ที่เขาสร้างกันเอง ไม่ใช่โอ้โหตกลงมาทีนึงก็ stun เลยเราสามารถกูได้หรือไม่ ไม่ได้ไอ้หนู <laughs> ได้ก็น่าจะทำให้มันเนียนกว่านี้หน่อย เอาแร่มานี่กูเตรียมอีเตอร์มาเอ้ย ใคร เสร็จตัวเลยไอ้เหี้ย ป้าบ้ามามา เหี้ยแม่งดูไม่เป็นไรเราลง minimap ไว้อยู่ เขาบอกว่ากันไอ้อันนั้นใช่ไหมกันไอ้ กันเอ็กเลกูไม่ได้ใช้เอ็กเลกูใช้ ส่อง map อะ ส่องแบบนี้ก็เกียร์นิดหน่อยนะครับก็คือไม่ต้องครับเอ้ย กูเจอมึงอีกแล้วเอ้ยกดตัว C เอ้าไม่ใช่ X Z Control เอ้ยซูมมันตัวไหนนะ ทำไมกูกดซูมไม่ได้ มา target ไม่ได้เลย จะแท็กซะหน่อยเอ้ยลืมไปนี่มันฟ้านี่ไม่ใช่ฟาคายซ้ำขอโทษครับ <laughs> แล้วกูจะข้ามไปยังไงเนี่ยช่วยโอ้โหไม่ตกทีนึงแม่งจะลาโลกเลย กิน raw fish ไปกินคุกกี้ไปนะครับคุกกี้ เพิ่มทีละหนึ่งขีด มึงเข้าใจไหมมันเปลืองอะ โอ้แล้วผมข้ามผมจะอ้อมผมจะข้ามไปยังไงเนี่ย โอ้โหเรียกอ้อมละเรียกชื่อแม่เพื่อนเราละ แม่อุ้งอิงชื่อจุดจุดจุดอ๋อพอเลยไม่ต้องพูดละนี่ไม่ใช่รายการการ ไอ้ด่าพ่อแม่กันนะครับก็ อย่าเอาเป็นตัวอย่างผมแล้วกันนะผมเป็นคนที่ชอบพูดจากระโชกกระเชก กระชุ่มกระชวยทุยเป็นคนที่ชอบพูดกูมึงมากครับ แต่โดยเฉพาะกับเพื่อนนะแต่ยกเว้นไอ้เวลาเล่นคนเดียวนี่ก็จะมีคำสุภาพออกมาแบบนี้ครับ ถ้าไปหาในเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือไอ้ ตอนนี้ ผมนี่พูดคำหยาบนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยกเว้นตอนที่ผมอินกับมันนะครับเอาละ กรุณาบอกวิธีข้ามไปตรงฝั่งนั้นด้วยครับ <laughs> โอเคเราเลิก PVP กันแล้วกันนะเดี๋ยวกดทับ spawn ก่อนเราจะไป warp ไปหาของกันดีกว่า ซึ่งเซิร์ฟนี้ดูอย่างที่ว่านะครับดูไอหา Freedom X ก่อน Freedom X Freedom X ด้านครับอันบนซ้ายสุดนี่เห็นว่าขีดสัญญาณมันจะเต็มส่วนใหญ่จะเต็มหมดเลย ก็คือเซิร์ฟนี้ไม่ค่อย lag นะครับก็ เช่า colo มาอย่างดีนะครับเป็นแบบไม่ lag เลย เดี๋ยวเราไปล่ามันกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เกาะเฮเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้น้อยมา ไปอู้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 โอ้ยไม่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  สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยขอโทษขอโทษนะขอโทษ กูได้เอ้ยใครตีอะไรกู อ๋อ อีกระดูกส้นตีนตัวนี้ ตีแม่ง โอ้ HP กูจะหมดแล้วตรงนี้มีเกิดบ่อยจังเลยข้างล่างต้องมี spawn แน่ครับเดี๋ยวผม แดกคุกกี้เฉยๆก่อนโอ้ยให้กูกินก่อนได้ไหม ไม่มี โอ้ ใส่ก่อนด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่ง แดกแป๊บไม่โอ้ยกูตกอะไรเนี่ย โอ้โหไม่ นี่ โอ้โหซอมบี้น้อยคอยรัก ซอมบี้น้อยมึงซอมบี้น้อยเหรอมึงตัวน้อยซะที่ไหนนะแม่งตัวโคตรใหญ่เลย ตาย ถ้าเป็นไปได้นี่ฆ่าแมงมุมน่าจะได้เยอะนะครับแมงมุมต้องปักไว้ซอมบี้แม่งฆ่าง่ายๆนิดเดียวเดี๋ยวแม่งก็ตายตกไป โอ้แม่ง โอเค โอ้ยถือเนื้อพวกตัวเองมาตี โอ้ยพี่ลอยเต็มหน้าเลยเฮีย โอเคแถวนี้คงจะไม่มีอะไรมาก แต่เราเอาโบนสามารถเอาโบนได้ ของเฮ้ยของแรด้วยอย่า ผิดกฎหมายเอาธนูอัพเวลมาตีมายิงมนุษย์ได้ไง ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ผิดกฎหมาย <laughs> พอแล้วไม่ต้องกดเฮ้ยตัวดีเลยมึง เอ้ยอย่าสเกลน้อยคอยรัก I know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  เอ้ย แมงมุม โอ้โหแม่ง ตายเลย <laughs> เป็นไงครับ โอ้ยยุงมาเยอะกันจังเลยขอเกาก่อน ไปทายากันยุงมาทาแล้วรู้สึกเซ็กซี่ทุยไม่ใช่ละ ตัวนี้ก็ของฟรีเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับว่าแม่งจะมี กิจกรรมดีๆอะไรน่าสนุกมาเล่นกันแหละ โอเคเมื่อกี้เราก็ ไม่รอดจากสมรภูมิที่เราเข้าเมื่อกี้นะครับ <laughs> แม่งยุงมาตอมกันก่อนมันก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วเช้าเราด้วยมอนจะไม่เกิดครับ มอนจะเกิดเวลาตอนกลางคืนเท่านั้นตอนค่ำโอเคเราลองเข้าไปที่วาร์ปจุดนี้ดูแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว ลองเข้าไปตรงนี้แล้วกัน จึ๊บ 3 2 1โอ้ นี่เรา สลับหาของเท่านั้น เดี๋ยว We in our world เราอยู่อ้าวทำไมเราไม่สร้างบ้านตรงนี้เอ้ยลืมไปเขาห้ามคือตรงนี้ เขาบอกว่าห้ามสร้างอะไรเลยทั้งสิ้นถ้าถูกจับได้ก็คือโดนแบนนะจ๊ะ เพราะว่า คือกูอยากสร้างสุดชีวิตเลยอะให้กูสร้างคือครับ ออกมาสู่โลกนอก ไม่มีสิทธิ์ใช้ ไม่มีสิทธิ์ใช้ iron sword ด้วย แล้วก็กูใช้ stone ก็ได้ <laughs> แล้วมึงจะให้กูใช้อะไรฮะเอาอีเตอร์ตัวเก่ากูไปกินก็ได้ ห่วยเอามึงยังเสือกห้ามกูอีกโอ้ชีวิต คืออย่างที่ว่านั่นแหละครับเรา สงสัยมันจะอยู่ไกลมาก เขาก็เลยโหลดนานหรือไม่ก็มาอีกโลกหนึ่งเลย <laughs> หลงทางจนได้ในที่สุด โอเค เรากลับ spawn เราก่อนนะครับ เราก็จะ warp ไปจุดเดิม โอเค warp อยู่ตรงไหนจ๊ะ warp อยู่ตรงไหนจ๊ะ วิ่งไปเลยไอ้หนู แล้ว คือแบบ คือมันก็ลำบากนะ มึงก็ รู้ดีว่าเขาห้ามเดิน 2 1 โอเค สลับหาของเท่านั้น หาของเท่านั้น แสดงว่ากูเข้ามาตรงนี้ได้ใช่ไหม ตรงนี้มีคนผ่านมาเยอะแล้ว เราจะไปทางอื่น ทางน้ำล่ะ ด้านบนน่าจะเป็นน้ำครับ โอเค ทางออกมึงมีเยอะจังเลยวะ ให้กูได้ adventure เสียสักหน่อยก็ดี โอเค เราจะลองเข้าทางที่พวกมีคนขุดแล้วแล้วกัน เผื่อเขาขุดไปใต้ดินแล้วจะเจออะไรบ้าง โอ้โห โอ้โห นี่มึงใช่มัน นี่ถ้าตกลงไปนี่แม่งกูไส้แตกเลย ไม่เป็นไร มีคนทางเดียวครับ ขุด ต้องขุดครับ เอาละ เราจะใช้อีเตอร์หินในการขุดดิน ขุดไอ หินลงไปนะครับ ให้ถึง y 12 18 โอเค เราก็ เฮ้ย มีคนขุดมาเจอก่อนเรา ดังนั้น redstone นี้ก็เป็นของกู ไม่ได้กินเสียสลัก กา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 ระวังโลภมากลาภหายนะครับ เวลาขุดแร่โดยเฉพาะตรงนี้พยายามอย่าไปขุดอะไรให้มัน อย่าไปยืนขุดอยู่ตรงที่แร่ที่เราต้องการนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะจมลาวาตายก็เป็นได้ การขุดอย่างซิกแซกแบบนี้ เดี๋ยวลงไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่าจะได้หาแร่ได้ง่ายขึ้น การขุดแร่ที่ดีจะต้องขุดซิกแซกนะครับ โอ้เห็นไหม ผมก็จะเจอแร่ตัวอื่นเลยทันที ตอนนี้เราได้ redstone มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้ยินข่าวมาว่าสามารถขายของไปเพื่อ เอาเงินได้ โอเค เอ้ย ตรงนี้อันตรายครับ พยายามอย่าลงไป ลงไปดีกว่า <laughs> ไม่ใช่กูเจอลาวานะ กูขุดทีนึงนี่ ลาวา สุดที่เลิฟ จุด โอเค ป้องกันการหลงทาง เฮ้ย เจออีกแล้ว อะไรก็ redstone นะ พื้นที่การขุดตรงนี้ข้ายึดไว้ พยายามอย่าขุดไปจนถึง10นะครับ ไม่งั้นมันจะเจอลาวาได้ โอกาสเจอลาวานี่สูงมากครับ ขุดขึ้นก่อนเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน โอเค เราได้ redstone มาเยอะแล้ว โอเค เรากลับกันดีกว่า กลับ spawn นะครับ ก็ วันนี้เราก็ไปทำอะไรมามากมายนะครับ ถึงแม้ว่าไอ้เซิร์ฟมันจะเล็กนิดหน่อย สร้างบ้านหายากบ้าน หาบ้านนี่ยากมากเลย เพราะว่า <laughs> ทำไมต้องพูดสลับด้วยล่ะ เพราะว่าไอ้มันเป็นเกาะลอยฟ้าครับ แล้วคราวนี้ผมลอง แล้วมันจะมีพื้นที่จำกัดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ให้ไปเสริมพื้นที่ซะ นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระต่อผู้เล่นคนอื่นๆที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ